วิธีและขั้นตอนที่ทางร้านอัดขึ้นรูปฝาดุมจาระบี ฝาพวกนี้จะเป็นฝาที่ถอดออกจากรถลูกค้านะคะ ไว้ spare หมุนเวียนใช้กับอันใหม่
คะ
ตัวนี้จะเป็นแท่นอัดขึ้นรูปใหม่ให้ได้ตามสเปค
ค่ะ
พอดีกับล้อที่เรา milling ฝาเก่าจะนูนเป็นเบ้านะคะ ไว้เก็บของเหลวพวกจาระบีส่วนเกิน
คือ
ฐานฝามีความ slope เหมือนเดิมนะคะ ยิงน็อตแล้วแนบสนิท ลูกค้าไม่ต้องซื้อเพิ่มนะคะ มีไว้บริการลูกค้าในราคาแม็กพร้อมยางยกชุดค่ะยกเว้นแต่ลูกค้าที่นำล้อมา
อยู่ ค่ะ
milling ติดตั้งมาแล้วนะคะ ถูกเปลี่ยนออกฝาเก่าไม่อยู่แล้วต้องซื้อค่ะ
ฝา
แล้วก็จะแจ้งพี่ๆว่าฝานี้ทำขึ้นเพื่อรองล้อ
ฝา รับ
milling แล้วของที่ร้านมีหลายท่านทักเข้ามาถามอยากจะซื้อเฉพาะฝา
เพราะมี
เปลี่ยนแต่ฝายังใส่ไม่ได้ค่ะ
ฝา
ใส่ไม่พ้นติดหัวน็อตจะทำไว้รอเลยนะคะ มาถึงพร้อมติดตั้งเสร็จเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งฝาเป็นการอัดขึ้นรูปใหม่ได้สเปครองรับกับล้อที่เรา
ตั้ง เป็น
milling อิงจากของเดิมเบ้าเก็บส่วนเกินก็ยังอยู่ หลักน็อตหัวน็อตใช้อันเดิมที่ติดมากับรถค่ะส่วนที่ทำดัดแปลงเลยก็คือจะเป็นล้อนะคะ
ค่ะ
milling ลึกประมาณสี่มิลได้ขนาดแล้วทีนี้ก็จะสามารถใส่ล้อรุ่นใหม่ๆได้พอดีเลยค่ะ ล้อขอบ สิบเจ็ด ตอนนี้จัดโปรอยู่ที่ชุดละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะคะ รวมติดตั้งทุกอย่างเลยก่อนจะตัดสินใจเรามีตัวอย่างถ้าเปลี่ยนแบบนี้ลูกค้าโอเคไหมคะ
ก่อน
เลือกเปลี่ยนเฉพาะยางก็ได้ค่ะ นี้จะเป็นฝาใหม่นะคะ
ค่ะ
ที่เราอัดขึ้นรูปไปแล้ว spare กับของเก่าลูกค้าค่ะน็อตใหม่ก็มีค่าเบิกศูนย์ไว้รอแล้ว
ไว้ ค่ะ
หากพี่ๆชอบสนใจขั้นตอนการติดตั้งแบบนี้ทางร้านยินดีให้บริการค่ะ